ไม่เดินครับ ติดรากไม้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ ซี บี คุณปู่ เจ ซี บี สาม ซี เอ็กซ์ วันนี้พามาดูวิธีการขุดถนนนะครับ ทำแบบโบราณโบราณนะครับ ไม่ต้องใช้รถนะครับ มันสิ้นเปลืองหน้าดินนะครับ นี่ดินดีมากนะครับ ดินร่วนซุยมากครับโคนต้นยางนะครับ ที่ขาวๆนะครับ ดูพี่บังเขาขุดนะครับ ขุดกี่วันแล้วครับบังครับ
วันนี้เป็นวันที่สอง
โอ้วันที่สองนะครับ วันนี้ วันนี้เสร็จไหมครับ
เสร็จเสร็จ
อืมนี่ที่โล่งๆนี่ก็ปลูกอะไรครับพี่บัง
ปลูกทุเรียนครับ
อ๋อเดี๋ยวมาดูทุเรียนหน่อยครับ วันนี้ทำทานนขึ้นสวนเลยครับ
ครับสวนยางครับสวนยางผม
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตโอ้นี่ต้นกระท้อนนะครับ โอ้พี่น้องครับ นี่ท่านผู้ชมทุเรียนนะครับ เอ๊สวยนะครับ โอ้งามแท้ครับ งามแท้แม่คุณเอ๋ยมาดูบังเขาขุดดีกว่าครับ ให้กำลังใจบังเขาหน่อยโอ้นี่โคนต้นยางนะครับ บังเขาตัดเรียบร้อยแล้วครับเรานั่งถ่ายเป็นตากล้องที่ดีนะครับเอ้สุดยอดจริงครับแมคโครตัวนี้
รากไม้
ตัวนี้
ขุดไม่เดิน
ตัวนี้แรงจัดประหยัดจริงนะครับ เจอรากไม้แล้วครับ โอ้จ้วงดีมากเลยครับแมคโครตัวนี้ นี่ครับ โอ้มีนิดเดียวแล้วนะครับบังครับ สู้ๆครับ
ครับสู้ๆครับ
เหลือ กี่เม็ดได้บัง
ประมาณ
สี่เม็ดได้นะ
ประมาณร้อย
ไม่ที่เหลือที่เหลือ
ที่เหลือ ประมาณสี่สิบเมตรได้
อ๋อ ประมาณสี่เม็ดได้นะครับ โอ้ขุดดีมากครับ วันนี้ไม่ไม่ได้ทำคลิปเลยครับ
ไม่ได้ทำครับว่าจะทำเดี๋ยว ฝนตกครับ
อ๋อไม่วันนี้ไม่ได้กรีดยางนะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายดู สวนทุเรียนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวจะทำคลิปทุเรียนให้ดู โอ้ขุดดีมากครับ นี่ขุดอย่างนี้แล้ว ต้องแต่งกับอะไรอีกเอาอะไรมาแต่งอีกครับ
ก็เอาจอบสับรากไม้ครับ
อ๋อเอาจอบมาตัดรากไม้นี้
ครับสับราก
อ๋อ นี่ถ้าขุดกับจอบมันจะยากกว่าใช่ไหมครับ
ครับมันขุดยากช้า
อ๋อจะติดพวกรากไม้ราก ต้นเถาวัลย์เนี่ยครับ
ใช่ครับนี่
โอ้โหนี่เขาเรียกอะไรครับ
ไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นบ้างนะครับอย่างนี้
อืม มาดูบังเขาขุดดีกว่าครับ ดูคนทำงานกันบ้างครับ บังเขาโสดครับ เลยแรงดีครับช่วงนี้ ไม่ค่อยเสียแรงนะครับ
ไม่ได้เสียแรงไม่ใช่ไม่ค่อย
<laughs> ไม่ได้เสียแรงครับโอ้ พูดผิดมีการประท้วงเลยนะครับ
นี่ พิธีกร สัมภาษณ์ไม่ถูกพูดไม่ถูกต้องค้านนะครับท่านผู้ชม
โอ้ แน่นอนนะครับ
จะให้เสียแรงที่ไหนวันวันหนึ่งก็ ไม่อยู่สวนยางก็อยู่สวนทุเรียน
ไม่มีเวลาไปหาสาวเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสวนทุเรียนโตก็มีสาวๆมาขอเองครับ หนุ่มโสดแรงดีนะครับ โอ้โห นี่ถ้ามีเมียแรงดีกว่านี้สงสัยครับ
ถ้าเพลงจะดีกว่านี้ เวลาขุดจะพลิ้วกว่านี้
เหมือนกับรถแหละเนาะ มันได้ถ่ายน้ำมันเครื่องแรงก็ดีเนาะ
ครับ
อ๋อ เป็นงั้นไปครับ ช่วงนี้แสดงว่าตึงบั้นเอวเลย
ถ้ามีสาวๆมายืนมองอยู่ ขุดได้เร็วกว่านี้อีก
โอ้ กำลังใจดีว่างั้นเนาะ
สาวๆมาให้กำลังใจโอ้ โอ้ ติดครับท่าน
เจอรากไม้แล้วครับ แรงดีมากครับ นี่เวลาผ่านไปเจ็ดนาทียังไม่หยุดเลยนะครับ ดูจ้วงเอาจ้วงเอานะครับ โอ้ยสาวๆกลัวสู้ไม่ไหวมั้งครับ แรงดีอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ขุดดีมากเลยนะครับ โอ้ยางบังตัดหญ้าสวยเลยนะครับ
พึ่งตัดหญ้า
อืม
ขุดทางเสร็จไม่รู้จะขี่ได้หรือเปล่านะครับ
ทำไมครับ
ตก
อ๋อ ฝนตกมันฝนตกมันก็ลื่นธรรมดาครับ เดี๋ยวอีกสักพักครับ ดินมันก็แน่นเองครับ ผมว่า รอให้ดินมันแน่นมันก็สวยแล้วครับ ก็ขุดดูฤดูนี้แหละครับ ดีไม่ดินไม่แข็งครับ โอ้ นี่เขาเรียกอะไรครับ จอบสามง่ามหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ ผมไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก แต่ใช้เป็นใช่ไหมครับ โอ้ ไม่รู้จักแต่ใช้ได้ แต่รู้วิธีการใช้ครับ อืมงัดดีจัง นี่แรงดีๆอย่างนี้แหละสาวๆกลัวครับ แรงดีเกิน
กินน้ำก่อนครับ
นี่เขาจะไปกินน้ำนะครับ ไปดู
ไปถ่ายรถแมคโครก่อน
สงสัย ก้าว หมดแรงนะครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
โอ้ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินครับนี่เที่ยง
จะบ่ายหนึ่งนะ
บ่ายโมง
จะบ่ายโมงนะ
บ่ายโมงแล้วนะครับ บ่ายหนึ่งแล้วครับ ข้าวก็ยังไม่กินครับ นี่ มีนก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ
มานะครับ
ช่อง ชายหลังเขานะครับผม
นี่เขาฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งช่องชายหลังเขาให้เขาด้วยนะครับ
กดติดตามด้วยนะครับผมฝากฝากด้วยครับ
เขาบอกว่าฝากฝากด้วยครับ ได้ยินกันหรือยังครับ อ๋อครับ นี่ สบายเลยครับผมมีหน้าที่ถ่ายนะไม่ต้องเหนื่อยนะ ดูนะครับวิธีการเกลี่ยดินอะไรนะครับโอ้โห ในหัวแมคโครนี่ ต้อง อายเลยนะครับแบบนี้ นี่ครับวิธี โบราณนะครับแนะนำ วิธีการขุดนะครับ ขุดขั้นบันไดนะครับหรือว่าขุด เป็นทางเดินนะครับ ทางรถมอเตอร์ไซค์วิ่ง ขึ้นเขา เข้าสวนยางนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ บางเขาจะไปกินข้าวเดี๋ยวเรา ขอลาพี่ท่านพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้